I don't want you to get lost. Will we ever meet again? I'll unnecessary the pain. This will never are somewhere. My heart is moved by you. Will I learn to love again? Who will walk with me?
ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Arena of Valor นั่นเอง หลังจากที่ผมได้ห่างหายไปนานแสนนาน ขอใส่กรอบรูปแป๊บนึงไม่รู้ว่าใส่กรอบรูปอะไรดีให้มันดูสวย นี่กรอบคู่รัก ตึงๆ นี่คือกรอบคู่รักที่ผมได้มายังไงก็ไม่รู้โดยความสบายผมนั้น ใช่ พี่น้อง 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 แล้วก็พี่น้อง มีคู่หูคนนึงแล้วก็เพื่อนสาวคนนึงนอกนั้นพี่น้องหมดเลยครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครเด็กสตาร์และฉีนั่นเอง50 candy เด็กต้า70 candy ซึ่งตอนแรกอะผมว่าผมจะเก็บไว้รอแลกไอ้เจ้าตัวนี้ครับรอเลี้ยวแต่ว่ามือผมมันลื่นไปกดฉี่ตอนแรกอะหลังจากนั้นผมก็เก็บมาปุ๊บแล้วก็เอาเด็กต้าต่อเลยก็ได้นะเพราะเสียดายนี่ครับ สมมติถ้าเกิดอันไหนที่ผมแลกไปมันก็จะมีขึ้นว่าแลกไปแล้วนะครับ ส่วนอันที่มันขึ้นว่ามีแล้วก็คือผมไม่ได้แลกมันมีอยู่แล้ว เนี่ยผมแลกเด็กต้ากับฉีไป วันนี้ผมจะมาเล่นตัวเด็กต้ากับฉีนั่นเอง และเด็กต้าจะเป็นเกมแรกของผมด้วยครับ เนื่องจากผมไม่มีตัวละครเด็กต้าและไม่เคยเล่นมาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมก็เห็นคนอื่นเล่นมาเยอะครับ แต่ตัวเองยังไม่เคยเล่นเลย จะให้เลือกไปทำไม เจอห้องเรียบร้อย เกมนี้ รู้สึกว่าจะเจอไม่ตึงเท่าไหร่เพราะผมเก่งกว่าหยอกหยอก เล็กต้าขอเล่นตำแหน่ง jungle นะครับ นาคอสนายไป offlane ได้ไหม เล็กต้า jungle นาคอส offlane สมดุลอยู่ไหน หรือฮายาจะไป offlane ถ้าฮายา off ผมก็ต้อง sup นะ ขอเพิ่มแสงนิดนึงฮายาเจ้าจะเลือกเอียงระหว่าง offlane กับจะไปยืน lane carry คู่ โอเคครับแทนผมก็เป็น sup นั่นแหละ เด็กต้า support มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วง เด็กต้านี่เป็นเกมแรกที่ผมเล่นนะ ส่วน rune ผมเอาเป็น rune เจาะร้อยมา เพราะว่าผมจะในการ burst damage แรง flicker แล้วกัน ใช่ flicker แหละ S R S Q ไม่ก็สำคัญเท่าไหร่ ถ้างั้นก็ตัดไปดูข้างในเกมกันได้เลยครับ Let's go ว้าแอคสวยไปทีนึง BGM นี่ background เปล่าโอเค อันนั้นก็น่าจะเป็น background ส่วนนี้เด็กตาเนี่ยกำลังจะยิงอันนี้เข้าไปข้างในพุ่มเลย แล้วทำไมมันถึงแหลกจัง เด็กต้าผมจะเน้นแรงไปเลยแล้วกัน ฝั่งนี้เขาได้นะ มูลาเคยโดนได้เปล่าเคยโดนได้เปล่า เดี๋ยวไปได้คาป้อมโชว์เลยนะ เดี๋ยวผมไปได้คาป้อมโชว์เลยนะ เคยโดนได้เปล่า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  ไม่ตาย ขอบคุณนะคอที่ปิดจอบให้ เด็กต้าสายได้ แหลครับ ทำให้แสบนะโดนไม่หิ่งห้อยไป ไม่ตายด้วย พี่ว่าผมล้วงไหวปะ ใช้เลือดเป็นอันนั้นด้วยหรือเปล่า ใช่ มันใช้เลือดเป็น damage ด้วยเหมือนทาร่าเลย ว่าอายุทำไมเลือดผมหายเร็วจัง โอเคพอเข้าใจนิดนึงละ คิวเด็กต้าใช้บ่อยก็ใช้ว่าจะดี กดเลย โอเคอย่างน้อยผมก็รอเงาได้นะ นครไปดักเงา กึ่งเหมือนจะไหมกึ่งเหมือนจะไม่ไหวแต่เด็กต้าเข้าแล้วไงแต่เด็กต้าเอาสุดไงเด็กต้าเอาสุดไง ต้นเกมกดผมมาเยอะต้นเกมกดผมมาเยอะ ต้นเกมกดผมมาเยอะนี่ เดี๋ยวให้ นาคอสกับเบเลกันอยู่ส่วนป้อมเลนกลางอยากก็อยากได้อยู่แต่ขอเล่นบนก่อนนาคอสสู้มูลาได้อยู่แล้วสวย นายนี้หมดละมา ตอนนี้หน้าผมจะขึ้นฟีดละ ดันสองทางเลย ไม่ต้องห่วงลิ เลียนาเราดันสองทางอยู่ละ เลนกลางก็ได้ เล่นบนแวนได้อยู่ละมาช่วยเลนกลางดีกว่า โอเค พยายาม save ตัวเองก่อนต่อให้จะได้ก็เถอะ ตอนนี้ MVP ไม่น่าใช่ผมเพราะฉะนั้นต้องเล่นจนมันได้ MVP ผมอาจจะเล่น safe ไปก็ได้บางที แต่ก็ไม่อยากห้าวแบบ นาคอสอะ บางครั้งการห้าวก็ไม่ใช่คำตอบ แต่โดยรวมก็เล่นง่ายกว่าแถม damage แรงกว่าด้วย มาซี่มาซี่มาซี่ คิดว่ารอดเหรอจ๊ะคิดว่ารอดเหรอจ๊ะต้นเกมทำผมไปเยอะนะ เบเลสได้อยู่แล้วสวย ต้นเกมทำผมไปเยอะนะ <laughs> พลิกใช่ครับพลิกสวยเลย นาคอสนายไม่ต้องเอาก็ได้นะ มาดูเลบนหน่อยก็ได้นะคุณนาคอส ผมจบได้นะแค่นั้นแหละผมจบได้นะแค่นั้นแหละ เออ เด็กต้า late game ชัดๆต้นเกมโดนกดยับเลยยิ่งเอาไปตำแหน่ง support ด้วยเนี่ย นะครับเรามาดูกันว่า MVP นั่นจะเป็นใครแต่รู้เลยไม่ใช่ผมชัวร์ เดี๋ยวพอดู M เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเกม2เลยเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปเกม2เลยไปดูน้องฉีลงแรง
Really to anybody, you had them pretty. All of the body, I need ass and titties.
นี่ skin น้ำแข็งด้วย เอมิลี่ ฉีกดได้อยู่แล้ว อันนี้จะ เจาะร้อย ฟิกเกอร์ล่ะ ผมจะทำให้ดีที่สุดนี่คือฉีเกม2ของผมเยอะ ฉีต้นเกมกดได้ ส่วน skin นี้เอฟเฟกต์ warp ก็ไม่มี ส่งอิโมจิให้ปึ๊บ ตันตีตี เอมิลี่ดวงดีเกินเปล่า ชี้เลยเหรอ ถ้าติดคีหน้ามันมีคีแปด ลืมไปว่าเปลี่ยนเซตไปเอาเซตรูนจั่วร้อย ถ้าธรรมดาผมจะเอารูนที่มันมีติดคีด้วย คีสัก 4% ไม่ก็ 8% ยังไง flicker ผมก็จะไม่เสียเปล่าผมเชื่ออย่างนั้น นี่เป็นไง flicker ผมมันไม่เสียเปล่าจริง คนเลย คีร่าได้นะคีร่าได้นะ คีร่าเขาแล้วคีร่าแล้วพาตีกำแพงวิ่ง เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนมาละ เทลยิงสวย น้องฉี เดี๋ยวถอยก่อน แจ็คดึงเบ้าสวยได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอเคไม่ตรงไหนก็ฆ่าได้ ทำไมผมไม่ได้แคสเซต ไม่นะสกอร์ผมคงไม่ได้ MVP แล้วแหละ301เองสกอร์301 2 2 นาทีแรกด้วย ลบไม่ แต่แหลกนิดหน่อย เฮ้ยเอมิลี่ก็มา ไฟนี้เดือดแน่ แตกหนึ่ง แจ็ครอดเอ้ยเทลสวยแจ็คตายแต่ขออันนี้ก่อนเดี๋ยวป้อมแตก สวยเอาป้อมได้นะ ส่วนป่าเกมนี้นี่เล่นเป็นจริง เพราะว่าเขา เข้าใจคำสั่งผม ใช่แค่นั้นแหละเขาเข้าใจคำสั่งเอ้ย นาคอสสวยนายขาป้อมนายนะแค่นั้นแหละ ได้ขาป้อมนายเลยนะแค่นั้นแหละเราจะได้นายขาป้อมนายเลย เอี้ย ขอโทษที่ห้าว ชัดดาวด้วย <laughs> ขอโทษครับยังไงก็ทัน ปึ๊บ พักเข้านี่ต้น ฮึบฮึบ คุณนาคอสคุณหายไปไหน โอเคนาคอสไปเติมบนละ ตอนแรกผมนึกว่า นาคอสตามผมมันนั้นก็อุตส่าห์เข้าสุด ไม่งั้นผมสไลด์หนีคีล่าแล้วนะ ถอยก็ได้นะเพื่อน ถ้าลึกมากเดี๋ยวโดนฆ่า นี่แต่ทีมเรามันเยอะ เข้าได้เข้าได้ น่าจะยากเกิดแต่ว่าได้อยู่ ใช่นี่เป็นวีป่ะเนี่ย ต่อจากนั้นแอปผมก็หยุดอัดเพราะว่าผมลืมไปว่า มันอัดได้สูงสุดแค่ 33.44 วิ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูการเล่นย้อนหลังนะครับ พอสุ่มใหม่เรื่อยๆ กว่าจะได้ที่เอ้ยนี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว มาลุยต่อ นี่ครับและหลังจากนั้นผมก็ว่าจะจบบ้านนะแต่ว่าจบไม่ได้ ก็เลยเดินถอยออกมาละ ถือว่าเป็นการพากย์เสียงย้อนหลัง อันนี้ทีมผมกำลังเข้าไฟกันอยู่เลย ส่วนผมก็มาตี buff แดงเพราะว่าต้องการ buff แล้วก็โดนนาคอลา buff แบบตึงๆตอนนั้นผมหัวร้อนจัดเลยคือแบบตีมันตั้งนาน หัวร้อนเลยตอนนั้น ผมไม่ได้มาเปิดมังกรนะผมมาเคลียร์เลน เคลียร์เพื่อ หาเงินเนี่ยเพราะผมรอออกเป็นดาบคีก่อนว่าไม่ก็แล้วก็ค่อยออกดาบแดง ไม่ก็ออกดาบแดงก่อนนี่แหละ เพราะว่าผมว่าผมจะแบบว่าเข้าไปวงไฟ5ต่อ1แล้วก็ผลัก5แล้วก็ให้คิกซี่ยกอะ ประมาณนั้นแหละครับแล้วก็ว่าจะจบเกมตั้งแต่ตอนนั้นเลย อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากถ้าผมเล่น speed คูณ4ส่วนเลบอนก็เป็นทีมดันซึ่งผมเห็นฝั่งมันเนี่ยอยู่ตรงนี้กันเยอะมากเลยเนี่ย แล้วผมก็มั่นใจนะว่าเพื่อนสามารถชนะผมเพราะชนะผมก็เลยมาตีป้อม นี่ครับหลอยป้อมตึงๆตีป้อมตีป้อมตีป้อมซึ่งพวกมันอยู่ตรง dark กันหมดเลยแล้วก็ยืนแอคนิดนึงแล้วก็ชนะ นี่แหละครับชัยชนะที่ไม่ต้องสู้ใครเลย ปุ๊บ victory ส่วน MVP ก็เดาไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกนะ มาเดี๋ยวดูกันครับว่าใครได้เอ็มข้างในเกมนี้ ซึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะผมเล่นมาอีกตั้ง 4-5 เกม MVP คือชักนาพอชักนา damage เยอะมากกว่าผมอีก แล้วก็ตาต่อไปที่เล่นซาต้า ตานี้ผมอยากให้ทุกคนดูมากเลย เนี่ยซาต้าป่าเอาขวานฟาร์มด้วยนะ ขวานฟาร์มคาถา slow แล้วก็คาถาติดพิษเวทแล้วก็ลดความเร็วมุมกว้างเนี่ยเดี๋ยวผมบันทึกวิดีโอก่อนโอเค นี่ไงตาซาต้า ตาซาต้าผมบอกเลยเล่นซาต้าป่าโคตรลำบาก ตอนแรกอะผมไม่ได้จะเอาซาต้ามาป่านะผมเอาซาต้ามายืนเลนเว้ยแต่โดนลีเลน่ามาแย่งตำแหน่งอะ และหลังจากนั้นผมก็ได้เยน่ามาเป็นเพื่อนข้างในเกมเพิ่มเนื่องจากเยน่าเห็นความแข็งแกร่งของผม ความแข็งแกร่งที่ไม่น่าแข็งแกร่งนะ <laughs> แล้วก็พอหลังจากนั้นยีน่าก็เชิญผมแล้วก็จะเป็นคลิปต่อไป ถือว่าเป็นการ spoil คลิปหน้าเลยครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปที่ผมเล่นแบบจริงจังสุดๆเลย เพราะว่าผม พายีน่าแพ้1ตา ใช่ครับผมก็เลยพาจริงจังเลย อันนี้เคสก็มาช่วยผมฟาร์มซึ่ง ผมบอกเลยผมรักเคสคนนี้มากเพราะว่าเคสอะเล่นถูกแล้ว ก็คือเคสมาช่วยป่าฟาร์มเนื่องจากผมเป็น mage ฟาร์มไงผมเลยฟาร์มช้า ถ้าเกิดไปช่วยแวนอะคือมันไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าแวนมันแบบ มันยืนเลนคนเดียวได้ แวนมันยืนเลนคนเดียวได้ ใช่ครับแวนมันแค่ยืนในป้อมแล้วก็เคลียร์ creep แล้วผมก็โดนแวนแย่ง creep ป่าไปผมเลยหงุดหงิดนิดนึง แล้วผมก็เลยมาเข้า fight เลย ตอนแรกผมบอกผมพิมพ์บอกเคสแล้วนะว่าเคสเตรียมรับด้วยจากนั้นผมก็มาบินขึ้น2เลยตาย2แล้ววันนี้ตาย2แล้วก็ให้เคสมากระโดดรับไฟนี้ไฟนี้นี่คือผมเห็นเตี่ยวเลือดน้อยแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยถ้าแกกล้าล็อกแกก็ล็อกดิแต่ข้าอยู่นอกป้อมเจ้านะ หลังจากนั้นเคสก็มากระโดดรับผมให้เพราะว่าผมตาย ส่วนไฟนี้ผมไม่เข้าเพราะว่าไฟนี้มันเยอะเนี่ย ไฟนี้มันมีเยอะเกินถ้าผมบินอะผมตาย ผมเลยกลับมาฟาร์มต่อ แล้วผมก็จะไปช่วยตัวยีน่าแต่ว่าไม่ทัน จากนั้นผมก็เลยมาฆ่าชูก้าแล้ว ซึ่งผมบินวืด แต่ตอนที่ผมจะบินวืดอะผมก็เก็บชูก้าได้นะแต่ผมก็ตาย เนี่ย ฆ่าชูก้าได้เพราะพายุแล้วผมก็ตาย จากนั้นเคก็เดินมาปิดงานต่อแต่ว่าก็ปิดงานไม่ได้ นี้เคสเปิดสวยผมบินเลย เป็นไงเก็บหนึ่ง จากนั้นผมก็บินวืดก็คือตอนแรกอะผมปล่อยแบบปล่อยปุ่มเดินแล้วนะแต่ว่าผมเดินก่อนที่จะโดนแช่แข็งไงผมก็เลยอดบิน หลังจากนั้นผมก็เลยมาฆ่าชูก้าต่อและเกาะ ลาวิวหนามากเลยช็อตนี้ผมรอด เคสช่วยไว้เป็นการ spoil ช็อตไปนิดๆเนี่ยคือสิ่งแรกที่ผมคิดเลยถ้าผมบินแล้วมันไม่ตายมันก็จะติดพิษเวทตายผมคิดไว้งี้เลยแล้วก็ออกไปเจ้านี้ต่อลดความเร็ววงกว้างเจ้าอันนั้นที่มันเป็นแหวนอ่ะก็คือ มันเพิ่มเลือดและเพิ่มเกาะเวทโคตรเยอะ ย้ำเลยโคตรเยอะแล้วอันนี้ผมก็มา fight กลางเพราะว่า ผมเห็นเพื่อนนั้นเยอะไงจากนั้นเคสเปิดสวยนะผมก็เลยบินเลย นี่แล้วผมรอดนะ fight เนี่ยรอดใช่ fight นี้ผมรอดมั้งนะผมเริ่มจำไม่ได้เริ่มไม่แน่ใจใช่รอด ที่ผมรอดได้ผมบอกเลยเพราะไอ้เจ้า อาโกนี่กับแหวนช่วยไว้ชัดๆเลยเนื่องจากมันมีเกาะไงคือเกาะมันเยอะมากเลยนะ มี เกาะจากแหวนนะแล้วก็มีเลือดจากแหวนเกาะจากอาโกนี่แล้วก็เลือดจากอาโกนี่คือเยอะมากส่วนช็อตนี้ผม ปุ่มค้างมันกดท่า3เองอะ ผมก็เลยพุ่งไปเกือบตายแล้วก็ผมก็มาฟาร์มต่อเรื่อยๆนี่ผมบินมา ชึบบิน5 stack แต่บินโดน creep ตึงเพราะว่าฝั่งมันตายก่อน อันนี้ผมว่าผมจะถอยนะแต่ว่าผมพลาดผมเลยอยากได้ป้อมไง เลยมาตีป้อมหนึ่งปุ๊บแล้วก็เห็นชูก้าอยู่เลนล่างผมก็เลย ดันต่ออีกนิดนึงแล้วก็ว่าจะไปล้วงชูก้าแต่ นั่นแหละผมโดนชูก้าล้วงกลับผมก็เลยกดท่าสามเพื่อพุ่งออกก่อนจากนั้นชูก้านี่คือช็อตที่ผมคิดว่าผมไม่รอดแต่ว่าผมใช้ความชำนาญไงดูนะบิน1 2 3ปุ๊บ คือผมบินติดกำแพงอ่ะเพื่อให้มันบินได้3 stack ก็คือ วิธีการบินเนี่ยง่ายมากเลยถ้าเราอยู่ตรงติดกำแพงแล้วใช่ไหมแล้วอีกฝั่งอยู่แบบใกล้ตัวเราแบบชิดเลยอ่ะคือเรากดท่า3เลยแล้วก็ กดแตะนะแค่แตะจอแล้วก็ปัดขึ้น1ปัดลง1แบบเนี้ย ปัดขึ้นปัดลงปัดขึ้นอย่างเงี้ย แค่3ครั้งนะอย่าใช้ปุ่มค้างกดงี้ปัดขึ้นปัดลงปัดขึ้นแบบนี้ครับ อายุผมมันเลยตายอันนี้ผมบินออกนะเพราะว่าผมเห็นตัวชูก้ามา ถ้าผมเข้าผมโดนกระโดดทับแล้วก็โดนสตาร์แล้วก็ตายเนี่ย ผมเลยเลือกที่จะถอยมาก่อนอันนี้ผมว่าผมจะบินฆ่าเพราะว่ามันยังไม่ยอมกลับบ้านซึ่งผมรู้ว่ามันไม่มีสตาร์แล้วไงนี่ไงผมเลยเข้าแล้วก็ได้เก็บ2ช็อตนี้เพื่อนบอกว่าอย่าเข้าแล้วผมก็โดนเพื่อนด่าด้วยแต่ผมบอกเพื่อนว่ามันได้มันได้ผมก็เลยเข้าเลย อันนี้ผมกำลังยืนออกของอยู่ นี่ผมเอาของเต็มแล้วออกเป็น Boomstick เอามาระเบิดความเสีย2รอบ เข้าใกล้ fight สุดท้ายละ15นาทีละ อันนี้ผมได้1 kill อันนี้ผมยังไม่ได้บินแล้วผมมาบินซ้อนหลังเพื่อช่วยลิเลีย แต่ลิเลียมันตายก่อนไง เก็บได้หนึ่งตอนแรกผมว่าผมก็จะเอาก็อยู่นะ แต่ว่าคิดไปคิดมา ไม่เอาดีกว่า ช่วย fight คุ้มสุด ผมก็เลยพุ่งมาช่วย fight ละ บิน cooldown อยู่นะ บิน1วิบินมาละ ผมก็เลยว่าจะบินไปเก็บหลัง แต่ว่าผมบินพลาด ก็เลยอ่ะปล่อยไป <coughs> จากนั้นผมก็เลยว่าผมจะมาดันป้อมต่อ ส่วนเพื่อนก็บอกว่าให้ไปเอาก๊อตผมก็เลยเดินแบบเดินไปเอาก๊อตไง เพราะว่าเพื่อนบอกให้ไปเอาก๊อตแต่ผมรู้ว่ายังไงผมก็โซโล่ไม่ได้ ผมคิดว่าแวนอ่ะเขามันจะตามผมมา แต่แวนมันยืนต่อ แวนมันจะเอาป้อมให้ได้ไง ซึ่งผมรู้ว่ายังไงก็เอาป้อมไม่ได้อะเนื่องจากฝั่งมันเหลือ2ตัวไง ถ้า อาดูอินของมันเดินกลับมาแล้วมันกดท่า3 stun ปุ๊บ ปุ่มตาย2เลย ไม่ก็โดนยิงอ่ะ ถ้าเราโดนลาวิวยิง stun เมื่อไหร่คือเราไม่รอดชัวร์ อันนี้ผมมายืนดักก๊อตเผื่อว่าทีมมันจะเอาก๊อต และหลังจากนั้นก็เวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนเพื่อนก็จะเปิดก๊อตแต่ผมก็ว่าอย่า อันนี้ผมยืนแบบดักก๊อตเลยนะ ดักก๊อตยาวเลย แบบยืนแคมป์อ่ะแคมป์ยาว ผมยังไม่ได้รีบใช้อะไร เริ่มใกล้ถึงช็อตนี้ละช็อตนี้คือช็อตที่ผม ขายรองเท้าเพื่อออก off อะนี่ไง ผมกด off เพื่อไม่ให้โดนล็อก หลังจากนั้นผมก็เห็นลิเลียตามมาผมก็เลยเข้าเปิดสุดหมดเลย ใช่ครับ แล้วมันก็เลยกลายเป็นช็อตเทไปหนึ่งช็อตของผมเลย เนื่องจากผมกด off ถูกจังหวะ อันนี้ผมก็ได้ลิงไม่ดิ ได้ชูก้าด้วย เพราะว่าผมกดเจ้าท่าหนึ่งทัน โดน shutdown แต่ว่าเพื่อนก็เก็บได้ส่วนยีน่าก็ไปด้านล่าง ซึ่งเกมเนี้ยจบละชนะชัวร์ ใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่ผมคิด และสุดท้ายก็คือชนะ ใช่ชนะ MVP ทุกคนคงไม่ต้องเดาหรอกมั้ง 19 kill ขนาดเนี้ย คงไม่ต้องเดาหรอกมั้งว่าใคร แล้วก็ตอนจบเกมผมขายดาบเวทฟาร์มเปลี่ยนเป็นขวานฟาร์มเพราะว่าผมจะเอาของให้อีกฝั่งแบบเฮ้ย ซาต้าแม่งออกของแปลกว่ะ แล้วเราแพ้ได้ยังไงวะ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากให้ทีมนั้นเห็น แล้วก็เจอตัวติดเมดด้วยนะ ตัวตึงสายแจกชื่ออย่างตึง โอเคครับ ท่านก็ทุกคนก็ไปรอดูคลิปต่อ ขอประทานอภัยด้วยครับท่านทุกคนก็รอดูคลิปต่อไปเลย คลิปต่อไปจะเป็นตัวรัมเบอร์กับ เอนโซซึ่งเอนโซอ่ะทุกคนเห็นสกอร์แล้วใช่ไหมทุกคนน่าจะอึ้งว่าเฮ้ยสกอร์ขนาดนี้ไปลาใครมาวะ แต่บอกเลย ผมไม่ได้ลาใครเลย เก็บเองทั้ง22 kill แทบเป็นคนเดียวในทีมด้วยที่ฆ่า ดูรายละเอียดได้การเข้า fight อ่ะ fight 31ก็คือ fight อ่ะผมเข้าทุก fight ผมเปิดเองหมดเลย ผมเป็นตัวเปิดตัวทำ damage ทุกคนเตรียมดูคลิปหน้าเลยผมอยาก ลิ้น ไม่อยาก spoil เยอะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายฝันดีนะครับ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมลงพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็ทุ่ม 28แล้ว ผมนัดเพื่อนเล่นเกมตอนทุ่ม 40คลิปนี้ผมว่าจะปล่อยก่อน2 ทุ่ม เดี๋ยวตัดเสร็จผมปล่อยเลย โอเค ผมไปนอนผมไปชาร์จแบตแล้ว ไม่ดิ ไปตัดคลิปก่อนแล้วก็ค่อยชาร์จแบต ถ้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย